และอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ตอนที่คุณแม่กุ๊บกิ๊บกับคุณพ่อบี้เนี่ยไป อี ดี เอ็ม ตอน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 เป่าเป่าก็ซูดนม แล้วก็อยู่กับคุณย่าคุณยาย
เป่าเป่าฟัง อี ดี เอ็ม ฟัง อี ดี เอ็ม อยู่บ้านไหม
ไม่ฟังเพลงอะไรนะ เพลงจีน
เพลงจีนเหรอ
อ่ะเดี๋ยวมีภาพมาให้ดู
เพลงจีน
อ๋อดีดี
ดูเจ๊เปาบางพลีเลยค่ะ
ไปดูกันเลย
ชิวกิ้ว เคลิ้มกับบทสวดเจ้าแม่กวนอิม
ชอบไหม ชอบไหมลูก เพลงมันเข้ากับหนูมากเลย
เอ
นี่ไง
น่ารัก
อ
เป็นบทสวดบูชาเจ้าแม่กวนอิม
จริงๆ
ครับผม
ค่ะ
โอ้แล้วพอคุณยายบอกว่าเดี๋ยวแม่ก็กลับมาเดี๋ยวแม่ก็กลับมาเป่าเปาก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป่าเปารำคาญเสียงแม่ไง
เนาะ
<laughs>
ทุกวันน่ะ
ฟังเพลงนี้ดีกว่าเป่าชอบเพลงแนวนี้
คือตอนนี้รู้สึกสงบดีใช่ไหมอยู่กับยายสงบดี
ใช้สงบชิลดี
ครับผม
อืมน่ารักจริงๆ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อ้าว อะไรอะจบแล้วเหรอ อะไรอะกิฟยังพูดไม่หมดเลย บอกเลยนะคะ ยังมีเรื่องราวดีๆ อีกเพียบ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 เลยค่ะ กดตรงนี้เลยค่ะ ปุ่มนี้ค่ะ กดเลยค่ะ เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะ กดค่ะ